อันนี้ครับค่ายน้องใหม่ไฟแรงครับ BYD ครับนี่ครับโอ้โหเอารถมาโชว์เยอะครับ คนให้ความสนใจเยอะมากครับเยอะมากเลย นี่ครับ นี่ครับ อันนี้รุ่นอะไรครับ
ตัวนี้เป็นรุ่นดอลฟินค่ะ
ดอลฟิน
ใช่ค่ะดอลฟิน
ดอลฟินน้องเขาบอกดอลฟิน เขาบอกมาปีหน้าครับ ยังไม่เปิดราคา อ๋อครับดอลฟินนี่ครับ โอ้โห มีรถไฟฟ้าเลย อันนี้ นะครับ ออโต้3โอ้โหออโต้3รถไฟฟ้าเหมือนกัน ออโต้3อ๋อเปิดราคาแล้วครับออโต้3นี่ครับ 1,199,900 บาท 1,199,900 บาทครับ เดินชมกับผมไปเรื่อยๆครับ อันนี้ถ้าซื้อแล้วรับรถได้เลยหรือเปล่า
ประมาณกุมภาค่ะ
อ๋อประมาณกุมภาจะได้ลดราคานี้1,199,000 บาท 99,900 ครับ แล้วข้างบนนู้นล่ะแท้งเหรอ
จัดแสดงถังค่ะยังแสดงเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้จำหน่าย
ถัง อ๋อ อ๋อเป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันอ๋อถังอ๋อ ข้างบนเป็นถังครับนี่ครับ อันนี้เป็นจัดแสดง โอ้โหนะครับว่าจะเดินผ่านนะครับอดใจไม่ได้เลย เข้ามาชมภายในบูธเลยครับ ออโต้3อีกคันครับนี่ครับคันนี้ออโต้3
ยกได้เลยค่ะ
ครับออโต้3 1,109,900 1,199,900 บาทโอ้โหต้นบาท นี่เรามาขายที่งานเนี่ยก็สามลูก ตัวเดียวเหรอ โอ้ราคาเดียวกันหมดเลยหรือเปล่าเธอต้องไปดู
ราคาค่ะตัว
feel มันเหมือนแบบ
1,200นะแล้วก็1,200,000
ต่อไป
เอาแล้วอีกร้านหนึ่งทำอะไรครับ
ไม่มีมาโชว์ค่ะทุกอย่างเป็นแบบเดิมนะคะต่างแค่ตัวล้านสองเนี่ยชาร์จไฟ1ครั้งได้4,000 กิโล แล้วตัวล้านหนึ่งชาร์จไฟ1ครั้งได้410 โล
480 โลโชว์ครับซิลครับรุ่นซิล เป็นรุ่นสปอร์ตเลยครับสปอร์ต โชว์ครับบูธ ของนะครับ DYB BYD นี่ใหญ่มาก อันนี้ เป็นอย่างนี้นี่เองนี่ด้านหน้า3 ใน 1ไฟฟ้า เต็ม หมายความว่าไง3 ใน 1หมายความว่าไง3 ใน 1ด้านหน้า3
นะครับ
ใน 1ไฟฟ้า power
ฟรีมันเป็น 8 in 1 ครับเป็นระบบ 8 in 1 คือระบบกล่องควบคุมไฟฟ้านะครับด้านหน้าและก็พร้อมกับมอเตอร์อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เป็นการควบคุม control ควบคุม control ระบบการขับเคลื่อนแล้วก็ระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด ในกล่องเดียวกัน กันกระแทกได้
อ่า
กันน้ำได้กันความร้อนได้
แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้เหรอ
แบตเตอรี่อยู่นี่ครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ
เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ
ใช่ครับ
โอ้ เป็นแบนๆแต่ใบมีดแต่ใบมีดนะครับ
ใช่ใช่ครับใบมีดครับแล้วก็
เปลี่ยนแบตเตอรี่
โครงสร้างเป็นแพลตฟอร์มของ นะครับ
ครับผมโอเคครับ
แต่งมากครับ ป้องกันแรงกระแทกป้องกันการ ครับ
ซองพัสเหรอ
น่าจะประมาณ
plug-in hybrid อ๋อตัวนี้ ยังมาโชว์เฉยๆครับ
ใหญ่กว่าแบบมันไซส์อยู่ประมาณนี้เนี่ย แต่เราเตี้ยกว่า
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อครับตอนนี้เดี๋ยว
แต่เราไม่เปิดขายค่ะ
ซองพัดเหรอซองพัด ไอ้ตรงนี้ ส้มเหรอโอ้แล้วก็ ส้มพัด เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่เรานะรถ ยก ก็มีขาย ตัวนี้ฮั่นนะครับฮั่น EV รถไฟฟ้าโชว์มาโชว์ครับ สรุปแล้วนะครับ รถ มาโชว์นะครับ หลายรุ่นนะครับ รถไฟฟ้า แล้วก็มี plug-in hybrid ด้วยนะครับ ส้มชื่อส้มเป็น plug-in hybrid นะครับ แล้วก็ ส่วนที่มีขายนะครับ จริงๆก็คือตัว Atto 3นะครับ Atto 3นะครับ นี่ครับ นี่ก็ Dolphin ก็เอามาโชว์นะครับ ของ BYD ก็มาโชว์เหมือนกันนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เวลา 14:50 ก็เดินมาเกือบชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพักก่อนนะครับเพิ่งได้ไม่กี่บูธเอง เดี๋ยวขอพักสักแป๊บนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินต่อครับ โอเคครับ ขอพักแป๊บหนึ่ง